เนาะ กำลังเขียว มีแต่ข้าวพี่น้องนี่
กำลัง
ข้าวหมดเลย
กำลังเขียว
กำลังเขียวที่ยังบ่พอเกี่ยว ยังอันนั้นอยู่ โอ้ย รถก็ได้เนาะ หน่อยหนึ่งละดับ หน่อยหนึ่งละดับ จักแม่นหยังรถก็ได้ หญ้ากำลังเขียวเลยพี่น้อง เขียวดูเลยหญ้า มีแต่ข้าวแต่นาเนาะแถวนี้เนาะ ทางนี้ก็แม่นหมดนี่ ฝั่งนี้เขียว โอ้ มีข้าวโพดนำพี่น้อง ทางนี้ก็มีแต่ข้าว แต่ก่อนยัง เมื่อก่อนมันเป็นป่าอยู่ เขาเพิ่งบุกเบิกช่วงที่ตาแว่นมาเฮ็ดนี่แหละนี่ เขาบุกเบิกนา ทางนี้เป็นของเขาป่านะนี่ แม่นหมดเลยแถวนี้ ของเขาป่าให้หลายเนาะ เขาได้หลายแต่ละปี
เขางาม
ข้าวเขาเจ้างามเนาะ อันนี้ของตาแว่นพี่น้อง ตาแว่น นี่คือเกี่ยวข้าวแบบนี้วะ
เกี่ยวข้าวมาข้าว เอาลงไปพุ้น พุ้นไป พุ้น ลงไปพุ้น เบิ่งข้าวเขางามจัง
ข้าว มีแต่ข้าวเนาะ เป็นแต่สะออนข้าวเขาเจ้าไหม ข้าวหลายขนาด ไฮ่หนึ่งนี่ห้อย นี่นาขนาดไฮ่ใหญ่ๆ ไป สิเราไปเก็บอีหยังบุ
ไปเบิ่งโซนเพชรนะ ก็สิไปหาเก็บเห็ดเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ลงมาลูก
ไปพี่น้องไปเบิ่ง ว่าสิมีอิหยัง เราไปตามให้ตามหน้า
เอาซากกระตารถนะ
เจอบ่ทางกระดาษรถ
เห็ดมันกำลังออก
เก็บเห็ดพี่น้อง บ่ฮู้ว่าเห็ดอีหยัง ไม่เห็นมีเห็ดเลย
ป่านี่หลายขนาดนี้เขาดูดไม่แห้งฝนตกหำลงมามือน่ะ โอ้บุงมันบอน
น้องป่าพี่น้อง ป่านี่หลายขนาดใดพี่น้อง เวลา
สัตว์ตัวเอาไปเลย
เวลาอันนะ เวลาเขาเจ้าดูดนี่ป๊อตัวป่ามีตัวใหญ่ๆนี่ป่านี่บ่เรียกว่าปลาข้อนี่ซ้ำ สิซ้ำอีดอกต้นไม้นี่พี่น้อง ซ้ำขานี่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่แห้ง
เห็ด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  เห็ดเห็ด เห็ดขมเห็ดเห็ดเห็ด เอามาของเบิ่ง
ไปเบิ่งเห็ดพี่น้องเห็นว่าเห็ดบ่ฮู้ว่าเห็ดหยัง เห็ด
เห็ดนี่เห็ดขน
นี่เห็ดพี่น้องเห็ด
มันมีท่านได้แก้ได้มันดำในเห็ดขน
กินได้บ่
กินได้ตัว
เขาว่ากินได้พี่น้อง
เก็บมาลูกเก็บมา ไม่เดี๋ยวมีดเอามาตัดตีนมันพร้อม เป็นนึ่งกิน
สวนบักพริกพี่น้อง บักพริก ตะเวนกำลังเหาะ ตะเวนกำลังส่องแสง แล้วก็เป็นเถียงเนาะ เถียงนา ย้ายลงมา แต่ก่อนมันอยู่นู้น เถียงอยู่พู้น เจ้าย้ายลงมาพี้ ตาแว่นเลยเป็นผู้รื้อ เถียงก็ได้ ปลานี่หลายนี่ หนองนี่ เขาดูดหนองแต่ละปี เขาเอาปลาไปขายได้หลายล้านเนาะ เป็น 10 ล้าน 20 ล้าน เอาปลาไปขายแต่ละปีอะ โอ้ จุบจับจุบจับจุบจับอยู่ปลาแม่ ธรรมชาติยามตอนเช้าเนาะ ครับ ลูกสาวยังหาวนอนอยู่เลย
ร้านเฮ็ดนี่
แมงมันบ่มี มาหาเอาแมงมัน แมงมันบ่ได้ ก็เลยมาหาเห็ดต่อพี่น้อง ทีแรกว่าสิพาไปหาหน่อไม้ ก็เลยว่าบ่ไปดอก มันอยู่ป่าแบบมันน่ะกะด้อ ข้าวเนาะ ข้าวเขาเจ้า โอ้ ต้องงามเว้ย ข้าวเขียวเลยล่ะ โอ้ มาโตพี่น้อง เสียงปลาไหม ชุบชับชุบชับเนี่ย เวลาเขาดูดเนี่ย โอ้ โต ว่ะ สองแม่ลูกพากันเก็บเห็ด สวนบักพริก แต่นี่เนาะ บักพริกกับปลูกกัน ปลูกกินเอง ดินมันเป็นดินนี่นะ ดินแบบดินดำๆนะพี่น้อง มันเป็นดิน ปลูกหยังก็งาม ปลูกหยังก็ขึ้นแบบงามเลยล่ะ มันเป็นดินก็คล้ายๆดินของอ่ะ ดินแบบดินก็ บักพริกก็ปลูกกินเอง งาม เขาฮ้องหยังเนาะ
เขาเข้าป่าหลงแล้วเขาฮ้องกันเลย
เขาบอกว่าเข้าป่า เข้าป่ามันหลง ก็เลยฮ้องหากัน ป่าก็ได้ป่าหนา ป่าทึบก็ได้ว่าเนาะ ถ้าคนบ่แม่นพื้นที่นี่เข้าไปนี่ หาทางออกบ่พ้อพี่น้อง มันเป็นป่าเป็นดง มันบ่แม่นว่าอันนั้น มันเป็นดงเนาะ แถวนี้อะยังเป็นดงเป็นนั่นอยู่เลย ทางพุ้นน่ะ ขอจบคลิปเท่านี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ไอ้ที่ตาแว่นก็สิหาเก็บเห็ดกับเขาเจ้าลูกเมียก่อน สบายดี บ๊ายบาย พ้อกันแต่เช้า